ชื่อนางปานีมูลเมือง บ้านเลขที่ 239 หมู่ 6 ตำบลโรงช้าง อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร ตอนนี้อายุ 58 เริ่มต้นคือเมื่อก่อนเนี่ยจักสานกะโหลตะแกรงสุ่ม ก็คือแบบใช้ไม้เยอะ ไม้หายาก ตอนนี้ก็หันมาเหลาไม้ไก่ คือไม้ไก่ใช้ไม้น้อย ขั้นตอนก็คือผ่าไม้ ทอนไม้แล้วก็เจียกไม้กองกองกองเอาไว้แล้วเราก็มานั่งเหลา คือเหลาเหลาได้เยอะๆแล้วก็ตากแดด มัดกำนะกำหนึ่งมี100 อัน 20 บาท เราก็ไปส่งตามร้าน ขั้นตอนของไม้ไก่อันนี้นะพอเหลาแล้วเสร็จปุ๊บเราจะต้องมาตากแบบนี้ ตากให้แห้ง พอแห้งดีแล้วมัดกำ คือมัดกำละ100แห้งดีส่งได้เลยได้เงิน
ต้นทุนของไม้ไผ่ที่เราใช้ในการ ทำไม้ไก่ย่างมีต้นทุนประมาณเท่าไหร่
ก็คือซื้อไม้มาทีนึง10 ลำ10 ลำก็ประมาณ400คือจ้างเขาตัดด้วย ตกลำมา40แล้วเรามาขาย มัดละ20มันก็ได้ประมาณ600 700ก็คือรายได้นั้นเป็นตัวกำไร อันนั้น
วันหนึ่งคุณป้าปานีเนี่ยทำไม้ไก่ วันละกี่มัดหรือกี่ร้อยประมาณนี้
ถ้าทำจริงๆก็คือผ่าไม้กองกองกองไว้เลยนะแล้วก็ผ่าแล้วป้ามานั่งเหลาก็คือวันหนึ่งอะทำงานอื่นมั่งอะไรด้วยก็ประมาณตก10 กว่ามัด ถ้าทำงานตั้งอย่างเดียวก็คือวันหนึ่งตก20 มัด ก็คือมัดละ20 บาท
ประมาณนั้น
ก็คือเฉลี่ยแล้วก็คือรายได้ของเราอยู่ตรงนี้ แต่ณว่าตอนเนี้ยก็คือแบบว่าเราไม่ไกลมั่งทำงานอื่นมั่งอะไรมั่ง มันรายได้ก็อยู่คือประจำเลยของไม้ไก่ก็ ตกคืนละประมาณ5 กรัม5 กรัมก็คือวันละ100